นี่เขาโตในน้ำน่ะ
นะ
ใช่ใสมากค่ะพี่ ใสแบบเห็นทุกอย่างเลยอ่ะ
เอาหอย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 
ใช่คราวที่แล้วมานะใสยังไม่อย่างนี้เลยค่ะ
หอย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 
ใช่มีขยะด้วยค่ะรอบที่แล้ว
จิบจะขี้แม่บีหอย
แม่มีหอย
หอย
แม่ไม่มีหอย มันหลุดไปแล้ว
ไม่หอย
มันหล่นไปแล้ว
เอาหอยเอาหอย
จะเอาหอย
มีไหมพอปะการังให้คุณน้าดูไหม
มีบาลากลาง
มี
ปะการั
ตก
ปากกา
ง
กลาง หางหางหาง หางหาง กาบารัง บารังรัง
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยเหยียบไปโดนอะไรก็ไม่รู้ โอ้ยเจ็บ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 โอ้
แล้ววิ่งไปหาพี่จ้าแล้ว เร็วเรียกแล้วเรียกแล้วอ๋อ โอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วน้องพอสู้สู้ พี่จ้า ไปแล้วไปหาพี่จ้าแล้วรักพี่จ้าไหม บอกพี่จ้าโอ้โหเรียกหาดูเขาเดินมาหาจ้าเลยแล้วเนี่ย
หุ่นมากเลย
นะสบายไหมครับ บอกพี่จ้าไปเล่นกับพอ
แม่ดูงูน
ไปเล่นตรงนู้นพี่จ้าไปเล่นตรงนู้นแล้วไปเร็ว
ใช่ขุน
นะ
เปียวปูปู
ปู ไปหาปูกันเหรอ โอ้ขาลอยขาลอย
ไม่รู้อะไรมีอะไรอยู่
มีอะไรอยู่ล่ะลูก
จับหยิบทรายขึ้นมาสิครับหยิบทรายขึ้นมาสิครับมีอะไรอยู่ มีไหม
Can't hold it back anymore. Let it go, let it go. Turn away and slam the door.
พูดไหมพูด
ว้า
ว้า
ว
วเก่งไหม หอมแก้มพี่ด้าหน่อยเลยหอมแก้มพี่จ้า
หอมแก้มเป็นรางวัลหน่อยจุ๊บเป็นรางวัลหน่อยเขินเหรอิ
<laughs> เก นเก
ให้ร้องเพลงิอีกไหมให้พี่
น
อ่ะน้องพอเร็ว
น้องพอร้องเป็นแต่ Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
ยังไงอ่ะ
อ้าวร้องออก
Happy birthday to you อ้าว
to you เย้ อีกเพลงอีกเพลงประเทศไทยอะได้
Birthday to you
ประเทศไทยรวมเนื้อชาติเชื้อไทย
เปตลาด
ประไทยของไทยทุกส่วน
อยู่
เยี่ยมต้องอะไรอ่ะ
อยู่ดำรง
ลงค